ลูก
ฮะ
เอาดีเลย์ออกไม่ได้หรอ stream เลย
ฮะ
อะ stream มี delay ทุก stream เลยใช่ไหม
ใช่มันมี delay อยู่แล้ว
เอาเหรอ
มัน delay อาจจะ ไม่กี่วิแต่ก็มีผลไง ถ้าเราสื่อสารกันก็มีผลแหละ
ไอ้จะถึงไหมเนี่ย
สวัสดีครับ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 
เราพูดในเกมเหรอ
เป็นในเกม กดตัวทีทางเขตไว้เขตไม่ได้ตั้งค่าไว้ ไม่ถึงไง
เออ skin น้องสวยด้วย แต่น่าจะเปลี่ยนสีได้นะ
สู้ทุกคน สู้ๆฮะทุกคน
แล้วทำไมสีหมวกไม่เหมือนกับสีเสื้อ
ลงบ้านหลังเล็กนะฮะมัน
ทำไมก็ลงตามรางเขต
ทำไมสีหมวกไม่เหมือนสีเสื้อ
เต็มปืนหรอก
ข้างบนจะล้มอ่ะ
ไม่มี
ข้างบนจะล้มอ่ะ
ไหน
อยู่นี่ครับ
ข้างบนจะล้มจะจัดอ่ะจะจัด มันโดดหนี
เฉียด สบายของดี สีฟ้าด้วยฟ้า
ไม่เอาไม่เอายิงไปโดน ปืนไหนก็ยิงไม่โดนตอนนี้ โดยเฉพาะปืนนั้น
โอ้ โอ้ย
ใส่กล่องวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยฉันที
เห็นมาทำมาเล่นละ
ไปแล้วไปแล้วโดนไปแล้ว
มันปั๊มยาเฉยนั่งปั๊มยาเฉย ไม่มีปืนยิงเฉยนะ
ไปเลยเพื่อนข้ามมันข้ามมัน
โอ้โหบาบ อันนี้ลูกยิงเหรอ
ไม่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 
อะไรยิง
รู้มากดีกว่า
เอ้ย
ไส้บอดอะเห็นนิดเดียวก็วิ่งตามเลย ก็รักอะไรขนาดนั้น เคสีม่วง
ไม่ต้องการเนาะ จะพังให้หมดเลย วู้ฮู้ เน็ตลนใจหัวเพื่อนไปเลย ว้าวบรม
นี่นี่นี่
ไม่มีพื้นที่เว้ย ปิดพื้นที่เว้ย
ขอไปแล้วเออ
โอ้ skin สวยมากเลย
ใครตีอะไรอ่ะ มันมีคนเลย
ติดตีติดตีติดติด โอ้โห โอ้โหหัวแตกเลยอะบอทจะยิงแม่นเกินไปแล้ว
เออคนไม่มีพอ
ทำไมทะเลาะกับบอท
ทะเลาะกับบอท ในตี้นี้อยู่ไหนนั่นไงอยู่นี่ น็อกหนึ่ง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ หนีมาตั้งนานเป็นไงล่ะ อยู่ในห้องเนี้ย
โอ้ยโจ้
โกโจ
เจ้าตัวขัด
ห้องไหนห้องไหน
ห้องข้างบน ไม่เล่นเว้ย
เอ้ายิงไม่ทัน
อีกคนไปไหนวะ
เอาครับ
ลังเลด้วยนึกว่าเพื่อนตัวเองตอนแรก
ไม่ไม่
เอ๊ะ
skin เหมือนกันด้วย
ใครวะนี่ skin เหมือนกันเลย เห็นนานแล้ว
รถมา
ไม่มีคนขี่รถมัน
ใครขับรถ
มัน จอดเนี่ย
โกโจ
ระวังนะ อุ้ยน็อก
เรียบร้อย
โอเค
โอ้สมัย
ได้หมด
แค่นี้
ทำไมกดเปลี่ยนปืนผิดเมื่อกี้
ปักหัวแตก
ไม่รู้
ไป
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สบายใจ
ปืน
ใครโดนปอม
จะเดินไปไหนแล้วเนี่ย
เลยวงมาแล้ว
มาเปลี่ยน
อุ้ยวงบีบไปนี่หว่าได้อะไรฮะ
แม่งเอ้ ย
วงมาแล้ว
ได้อะไรครับได้อะไรครับ
ไปไหม
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเปิด เฮ้ย
ไปรอในวงทางนั้นนะ
เอาไป เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยเอาไปเลย
เขียนไปรอในวงนะฮะ
ได้
เออ
มีปืนลูกซองกับ ธนูอะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอาอะไร
สไลด์สไลด์สไลด์ หากันเข้าวับออกมาเลยได้เลยนะ ไปหาเคสละ
เสา ข้างหน้ามีเสาไปเสาข้างหน้า ไหนวะ ใครขับรถอะ
แก๊ปมารับแล้วแก๊ปมารับแล้ว
ไปด้วยพี่ไปด้วยว้าวสีม่วง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ได้ใช่ไหม เหมือนมีคนเออคนนี้ด้วย
โอ้โหชิบหายละต้องหลบทางนี้
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
อืม
เขาอยู่หลังเนินไง
ดูเรื่อง ดูเรื่องสบายดี
ไปโดดว่ะโดดว่ะโดด
เอ้ยใครโดดโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โดดหนี โดดหนีโดดหนี
นี่เหรอ นี่แต่กระโดดตามนะ
นี่โดด โดดไปอีกแล้ว
อันตีบอร์ดแล้วปะ
ดูแล้วดูแล้ว
ตีแล้วนี่
เอ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยยิงกันไปเลยฮะเปิดเสาดีกว่า
หืมอยู่ไหน
เอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
โดนมา50
เอ้ยทำไมยิงไม่โดนน่ะ ตาบิดไม่ขึ้นอีกแล้วสบาย
มีคนทางเนี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มีคนอยู่แถวเนี้ย
เขียนไหน
แถวผมเนี่ย มีคนเนียนอยู่โดดว่ะ มีคนมาหา เฮ้ยรู้มากว่ะ
รวมกันนะจ๊ะ เอ๊ะกินด้วยดี
เป็นไงบ้าง
อุ้ย
เปิดเสา
อ้า
มันยิงกันแล้วทำไมยิงกันแล้ว
สวย ยี่หมีมาได้ <laughs> ขอบคุณครับ
เฮ้ยตอนนี้
เนี่ยมีคนแบก
ตอนนี้แบบ ตอนนี้แบบ ผมเป็นตัวผมให้เลย
โอ้โห คือมันบอกกันเลยอะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้นี่อยู่นี่ลุม
ลุมมัน เอ้ยดาบ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวมา
มีที่พ่นนะโอเค
เออลูกพี่ใหญ่อะ
โช
มี สมัยมีกี่อันนะอันนี้
มีสองอัน
โอ้ย
อ้าวอ้าว
เรียบร้อย
มันให้กันไม่ได้เหรอ
มีคนกระเด้งออกนอกวงอ่ะ
<laughs> มันให้กันไม่ได้เหรอสมัย
มีใครยังไม่ได้ยาทองไหม
มันต้องดรอปทีละอันอะ
อ๋อก็มึงมันต้องตอบทีละอันโยนให้กันไม่ได้เหรอเพิ่งรู้
ไหนยาเทา ลูกพี่ยาเทายัง
ไม่มีไม่มี
อ่ะ
ทำไมมีโดดไหมล่ะ
ไม่มี
นี่นี่เอาทิ้ง
ไม่ใช่มีคนปาให้แล้วหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ drop อันนี้ดิ
นะ
เอ้ามัน drop หมดเลย แบ่งมาหน่อยสักลูกสักลูกลูกเดียวก็พอได้อยู่ไม่ได้โดดบ่อยขนาดนั้น
ตอบไม่ได้ กดตัวเองกดตัวเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้เอ๊ะดูไปก่อนไหมทำไมไม่แบกหรอก
ไม่ได้ใช่ไหม
วิ่งไปเรื่อยทำไม
เออแต่ก็งงอยู่ทำไมมัน drop ไม่ได้
มันเป็นอาวุธไหมมันไม่มีช่องกระสุน
เหมือนกับกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอ
ใครเปิดแต่
ปืนทองใครมีกุญแจบ้างครับ
ทำไมเป็นเนี่ย ไหนอยู่ไหน
สโคปทองนี่สโคปเขาเปิดแล้ว เปิดแล้วแต่มี shotgun ด้วย
เอาติดไอ้เหี้ย
เขาเปิดให้แล้วอ่ะทำไมเก็บเลยก็ได้ปืนทอง
เอาไปเลย เอาไปเลยคุณไม่ใช้เหรอ
เลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่เป็นไร
ไปยิงยิงไป
เดินไปแล้วเดินไปแล้วไม่ห่วงเล่นได้ทุกปืน มันยิงกันตรงนั้นเห็นแต่หัวโผล่
ว้าวยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
สวย อยู่ทางซ้ายอ่ะ
ไปแล้ว
ได้สไนยา ไอ้เหี้ยตานี้ไม่ได้ยิงคนเลยเฮ้ย ไม่ได้สักทีเลยไปแล้ว
อีก
เนี่ยเป็นสองนัดเนี่ย
ใครว่ายน้ำเอ้า
สองนัดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว จะฟันที่ราบเลย
ยังน็อกอยู่ พิตตี้นี่
เมื่อกี้เขียนตีใครตายคามือเลย
มีอีกเหรอ
ตายเลยนะตัวที่เขียนฟันเมื่อกี้
แป๊บนึงนะกำลังไปตีนูนเขาบอก
เฮ้ยเรามีอารมณ์เปิดกล่องอยู่อ่ะเปิดด้วยดิ
ตายเลยไป
อยากยิงคนยิงด้วย นี่ยาทองใครเพิ่งเปิดเสร็จเนี่ยตัวเนี้ย ไซนอ
มีคนบินอ่ะ มีคนบินอยู่บนหัว มีคนบินอยู่บนหัว
ใส่ใส่ใส่
แล้วยาทองมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เละ มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่เห็นละ เฮ้ยโดนไป35
เฮ้ยของดีเลยนี่
อะไรทองทองอ่ะสมัย
นี่อยู่ก็ได้ปืนตะโก
เอ้ยใครยิงวะอ้าวคน
ข้างบนข้างบน
มีคนหลับ
เอา แม่งเลยตอนนี้หลับอย่างเดียวเลยเฮ้ย
ของ ของดีเด้ดิ
ดูตัวในตัวของสมัยอะ แม่งมีแต่ของดีเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โอ้อย่าน็อกนะโอ้ โอ้โหไม่โผล่ใครเลย
เอ้ยซ้ำเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
ใครอยู่มุมก็ดี
โดดมาปะ
เป็นเก็บตังค์แต่กล่อง
ตัวสบายแบบกลางอาวุธอ่ะ นี่ดูที่เพื่อนอย่างแม่นนะบอกเลย เพื่อนอย่างตึงอ่ะ
ไม่แบบแรกเงี้ยเนี่ยสบายเจ็บเลย
ตรงละ ตายแน่แกไม่รอดแน่คนอีสาน เรียบร้อยคนอีสาน
อยู่ไหนวะ
ไปดูว่า
คือเฮ้ยสไนเหรอ อ่าค่ะ
หามันไม่เจอ
อยู่ตรงน้ำแข็งเลยดิ
มีน้ำแข็ง2จุดอ่ะ บินเจอละ
อ้าวมันมี skill กระโดดสูงแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ มี มี
รูปเหมือนเดิมไหม
สับ รูปเหมือนเดิม
เขียนไม่เห็นเคยเจอเลย
น็อกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยหาคนนี้ไม่เจอ
ครับ ครับ
ปั๊ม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  ข้างล่างเลยเพื่อนนั่นน่ะ
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างโดดไปแล้วโดดไปแล้ว ต้นไม้ต้นไม้
มันยิงให้อยู่
เจ็บอ่ะเจ็บมากอุ้ยใครอ่ะมิตตี้ใหม่มาอ่ะ
มันยิงให้อยู่ มันยิง เรียบร้อยครับ ไดโนเสาร์ลูกชีวิตที่แสนดี
เราขึ้นมาตรงนี้ขึ้นยังไงต่อ
สัตว์ สัตว์เลี้ยงของข้า
โอ้นี่ไง ตาย ตีนี้ตายแต่ตีมาใหม่ไม่รู้
เรียบร้อย สมัยไม่ได้เกิด เออไม่ได้เกิดแล้วเกิด
เอาเธอเสากัดเธอเสากัด
โอ้ยแป๊บนึงนะ อยู่ไหนอ่ะอ๋อ น็อกหนึ่ง
ต้นไม้เป็นไรอ๋อ
ตายหมดโอเค
มันไม่ได้เกิดแล้วเกิด
ไม่มีใครถือปืนระเบิดเลยวะ
เยอะ
วงบีบอีก30วิ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
ใช่ครับแป๊บนึงนะครับ
เรือสกัดงับ
ร้อยเลยอะ
เนี่ยเพื่อนออกไปเอาแล้วสบายครับ
ฮะ
เพื่อน
มายฮีโร่
อ๋อทำไมไม่ได้เก็บอ่ะ
ไม่ ไม่โลกของผม
<laughs> เอาทำไมไม่โดนเก็บอ่ะนึกว่าโดนเก็บมาแล้วเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
แต่ตรงสมัยมี MK เมื่อกี้
วัดปะล่ะ
เพื่อนไม่
วัดปะล่ะ
เพื่อนไม่ใช่หรอก ไม่โลกของผม
แล้วเราก็ไม่ต้องออกไปเอาแล้วนะน่าจะวงแรงอยู่นะ
ใช่ เอ้ย
มิตตี้อยู่บ้านน่ะ
โชคดีมาก
มิตตี้อยู่บ้านน่ะซ้ำไปแล้ว
เพื่อนก็โชคดีอ่ะ ไปเลยทุกเข้าวงไปเลย
แป๊บนึงไดโนเสาร์อะไร ตัวนี้วิทยาไปเนี่ย
เอ๊ะมันมีเสียงเหมือนฮอเลยไว้ที่บินอันนี้
โอ้ อุ้ย
แล้วเมื่อกี้หยาดอยู่เลย
ใช่เก็บผิด โอ้โห shotgun ผมอ๋อ shotgun ไปแล้ววะ ตีหนึ่งอ่ะตามมา
ไปเลยทุก
มีคนนะมีคนนะ
ไปมันไป
ตรงบ้าน
อยู่บ้านอ่ะมันเก็บเพื่อนอยู่
เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวเสาร์เพื่อนบ้านที่แสนดี นกวงปะน่ะ
วิ่งกัด
นกวงปะน่ะไอตัวสร้าง
ก็ถ้ายังไม่เข้าก็ตายอ่ะ บอกแล้วปะ
ไม่รู้ เรายิงกันนอกวงเลยอ่ะ
เอาดิไม่มีช็อตกัน
เรา เรา
เกินว่ะ
เราก็ทรมานกันเกินว่ะ
มาดิ
ทรมานตัวเองนะไม่ใช่อะไร
ไม่เล่นเว้ย
ไม่เหลือ5คนแล้ว
ไม่ใช่ตี้นี้เหรอ
สามคน
5 คนโอ้ตรงนู้น
เนี่ย
มีคนชุบ
ซุป
แล้วหนึ่งกำลังเข้าไป
ว้าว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 เรียบร้อยไปแล้ว
อย่าน็อกนะไม่นะ
ไม่มันเจ็บมากด้วยไอ้เจ้านั่นแหละ แล้วมันกำลังปั๊มยา สวย เพื่อนมันที่ชุบมาไม่น่ามีของ เพื่อนกำลังคานมาหาดุก
เวลาคลานมาแล้ว
ดุกชุบก่อนก็ได้ดุก เอ้ยมาแล้ว
ได้ ไม่เล่นไม่เล่น
16 วิ16 วิ16วิ
ไม่เล่นเว้ยกูไอ้ตี้นั้นยิงอ่ะไอ้ตี้ในวงอ่ะ ตี้เมื่อกี้
อยู่นอกวงอะนะ
จะนะ เออ มันตัวสุดท้ายเนี่ยเลย ไอ้ตัวที่ยังไม่ได้ฆ่า
ใช่
ย้าย มาฮีโร่
เราทำอะไรอยู่อะสมัย
เอเอ
เอาขังแสงไง เห็นปะ
คลังแสงเคลื่อนที่อย่างเงี้ย
เนี่ย0 คิวก็ชนะได้เ
ประชิด
ไม่ได้เห็นไม่สูตรนะครับบอกเลย
ตัวนี้ประชิดไม่ได้ไม่มีช็อตกัน
ไอ้ตานี้แบบโอ้โหลงไปคุยกับพื้นเยอะมากเลย
เก็บได้2คิว วิ่งไปฟันคนไม่มีทางสู้อะ
ว้าว
โอ้วงอย่างกว้างเลยเหลือ3คน เดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
บอทเหรอ
เอ้า
เย
ตัวท้าย
เฮ้ยเหมือนบอ้ทเลย เหมือนบอทเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ไง
เกิด
บอดแล้วมั้ง41เลยเออ41แล้ว
เดี๋ยวเย็น เดี๋ยว
ล็อบบี้ใช่ไหมล็อบบี้
เออ